สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 1 เดือนมีนาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาได้เลย ห้องซิก VP อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี TPSL ชัดเจน อัตรา win rate เกินกว่า 80% VT Market เปิดบัญชีปั๊บรับทันทีโบนัส 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับเอชครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นใหม่ครับ ใครฝากเงินรับโบนัสทันที 20% สูงสุด 2,000 US ดอลลาร์ครับ
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on นะครับ คือหลักๆแล้วเนี่ยก็ได้รับแรงหนุนจากการที่ US ดอลลาร์มีการปรับตัวอ่อนค่าด้วยครับ ทีนี้เราถามต่อว่าแล้วดอลลาร์อ่อนค่าทำไมครับคุณ หากว่ามองตามในเรื่องของตัวเทคนิคเนี่ยก็ถือว่าไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในช่วงของวันศุกร์ดอลลาร์แข็งค่ามามากแล้ววันนี้ก็เลยมีการชะลอกำลังไปบ้างนะครับ ก็เลยหนุนให้กับบรรดาสกุลเงินหลัก แต่ถ้าเป็นการเคลื่อนไหวของตัวตลาดตราสารหนี้นะครับอย่าง ปัจจุบันนี้นะครับตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีเนี่ยยังติดลบอยู่ที่ประมาณ 3.15% ครับทุกท่านก็แน่นอนแล้วนะครับว่าช่วย สร้างแรงกดดันให้กับตัวของ US ดอลลาร์เหมือนกัน แล้วก็หนุนในส่วนของตัวสภาวะตลาดนะครับทั้งตลาดฟิวเจอร์สแล้วก็ตลาดเอเชียในช่วงเช้านี้เหมือนกันครับตามในส่วนของตัวหัวข้อข่าวของ Investing นะครับที่ได้มีการรายงานมาว่าตลาดเอเชียในช่วงเช้านี้มีการปรับตัวแข็งค่านะครับ bounce กลับขึ้นมาด้านบนเนี่ยเพราะว่าคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับแต่ทีนี้แล้วก็จะเป็นปัจจัยระยะสั้นๆนะครับเรายังคงต้องติดตามดูครับนักลงทุนแม้ว่าตัวเลขยิวสหรัฐเนี่ยจะยังติดลบในช่วงเช้าแต่ถ้าผมสังเกตเห็นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย มันเคยติดลบเยอะกว่านี้ ตัวเลขยิวสหรัฐเคยติดลบไปที่ประมาณ 4% กว่าๆครับปัจจุบันเนี่ยย้อนกลับลงมาเหลือติดลบ 3.15% แล้วนะครับ การเคลื่อนไหวของตัวดัชนีฟิวเจอร์สในช่วงเช้านี้ครับโดยรวมก็ยังถือว่ามีการฟื้นตัวดาวโจนส์30 บวกอยู่ที่ 0.67% S&P 500 บวก 0.77% ขณะที่ NASDAQ บวกเยอะที่สุดครับ 0.99% สะท้อนให้เราเห็นนะครับว่าตลาดยังตกอยู่ในสถานะ risk on หลายคนถามต่อว่าเอ๊ะคุณและตลาดจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานหรือเปล่า หลักๆแล้วเนี่ยเราคงจะต้องจับตาดูตัวของยิวสหรัฐ 10 ปีครับทุกท่านว่าจะติดลบเยอะแบบนี้ต่อไปหรือเปล่า ถ้ายังติดลบแบบนี้ตัวของดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐยังบวกปรับตัวขึ้นแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนแล้วครับว่า อาจจะช่วยสร้างแรงหนุนให้กับตลาดต่อไปกดดันสกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง US ดอลลาร์ครับ ในส่วนของตัวข่าวนอกตารางในช่วงเช้าวันนี้จะยังไม่มีอะไรแจ้งเข้ามามากมายนะครับนอกจากข่าวเกี่ยวกับวัคซีนจอห์นสัน & จอห์นสันครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีการส่งมอบกันเนี่ยในช่วงของตัววันอังคารในสัปดาห์นี้ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่นักลงทุนต้องจับตามองครับที่ช่วยสร้างแรงหนุนให้กับตลาดในช่วงเช้านี้ คือข่าวเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจ ของสหรัฐอเมริกาครับในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับทางด้านของตัวสสก็ได้มีการโหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าผ่านสภาด้านล่างในสัปดาห์นี้ เรื่องการโหวตเกี่ยวกับแผนมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโจไบเดนก็จะถูกส่งไปยังวุฒิสภาสหรัฐหรือว่าสภาสูงครับเพื่อทำการโหวตอีกครั้งหนึ่งหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ยก็จะไม่ได้มีผลลบอะไรกับตลาดหุ้นรวมถึงสินทรัพย์เสี่ยงเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแผนมาตรการกระตุ้นไปสะดุดที่สภาสูงอาจจะต้องกลับมาคุยกันใหม่ในสภาล่างแบบนี้อาจจะส่งผลลบต่อตลาดหุ้นได้นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันอาจจะช่วยหนุนให้กับตัวของ US ดอลลาร์แล้วก็บรรดาสินทรัพย์ปลอดภัยต่างๆได้ครับผมและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในช่วงเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ